สวัสดีครับพบกับตอง8นะครับ การเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ นอกเหนือจากการปรับปรุงดิน และการคัดเลือกใช้สายพันธุ์มันสำปะหลังที่เหมาะสมกับสภาพดินของเราแล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ อย่างเช่นนะครับ การจัดการดูแลที่ดีนะครับ การจัดการดูแลที่ดีก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมดินนะครับ การเตรียมสายพันธุ์ที่จะมาปลูกนะครับ ระยะความห่างถี่นะครับที่เราจะปลูกนะครับ ตลอดจนการดูแลใส่ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสม และรวมถึงการกำจัดวัชพืชให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับ ซึ่งปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้นะครับ จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้ผลผลิต ของเรานะครับ มีอัตราการให้ผลผลิตที่สูงในแต่ละปีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนั้นต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกนะครับ เมื่อเทียบกับปัจจัยอื่นๆที่กล่าวมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำให้อัตราการงอกของจำนวนต้นให้มากนะครับ และมีการอยู่รอดที่สูงจนถึงช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือ การคัดเลือกลักษณะของท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เราจะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตามนะครับ ซึ่งต่อไปนี้นะครับก็คือข้อแนะนำที่อยากให้เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่นะครับ ลองทบทวนและทำความเข้าใจนะครับ ในการเลือกลักษณะท่อนพันธุ์ ในขณะที่เราจะทำการปลูกมันสำปะหลังในแต่ละปีนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับ ในการเลือกลักษณะท่อนพันธุ์ที่จะ นำมาปลูกนะครับ ข้อที่1นะครับต้องใช้ ต้นพันธุ์ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 8 เดือนขึ้นไป ถึงจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์มันสำปะหลังที่มีอายุอยู่ในช่วงระยะ 8 เดือนขึ้นไปนี้นะครับ ต้นพันธุ์ของเขานั้นจะแข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับ จะมีความทนทานต่อโรคพืชต่างๆนะครับ จะทนแดดทนแล้งนะครับ หากไม่สามารถระบุได้นะครับว่าต้นพันธุ์นั้นอายุเท่าใดนะครับ โดยเฉพาะว่า หากทำการซื้อมาจากแหล่งอื่นนะครับ เราก็จะมีข้อสังเกตง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก็คือเราจะสังเกตจากสีและเปลือกของลำต้นนะครับ หากต้นมันสำปะหลังอายุเกิน 8 เดือนไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตามนะครับ สีของลำต้นนั้นจะเป็นสีเข้มชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีใดนะครับ และเปลือกของลำต้นของเขานั้นนะครับ จะไม่ลอกถลอกง่ายนะครับ หากทำการเคลื่อนย้ายนะครับ และในส่วนข้อ2นะครับ เราพยายามใช้ส่วนที่เป็นโคนต้นและช่วงกลางของลำต้นในการปลูกให้มากที่สุดนะครับ ห้ามใช้ส่วนปลายที่มีสีเขียวปลูกเด็ดขาดนะครับ และห้ามนำส่วนที่มีปลายแห้งตายนำมาปลูกนะครับ เพราะโอกาสงอกนั้นจะช้าหรืออาจจะไม่งอกเลยนะครับ หากมีสภาพอากาศที่แห้งแล้งนานนะครับ หรือปลูกแล้วพบกับช่วงฝนทิ้งช่วงพอดีนะครับ หากต้นมันสำปะหลังของเรา1ต้นนะครับ ตัดได้3ท่อนนะครับ ก็พยายามเลือกเอา2ท่อนแรกในการปลูกนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยในการยืนระยะ ของต้นท่อนมันได้นานนะครับ จนกว่าจะถึงเวลางอกของมันนะครับ เพราะหากว่าเราปลูกแล้วประสบกับปัญหาอากาศแห้งแล้งนะครับ และแสงแดดจัดนะครับ เมื่อเราเลือกท่อนมันได้ตามข้อนี้นะครับ ผลกระทบจากอากาศที่แห้งแล้งและแดดจัดนะครับ หรือว่าแดดเผานั้นก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับท่อนมันของเราได้นะครับ และในส่วนข้อ3นะครับ เราควรเลือกต้นพันธุ์ที่มีความถี่ของตาให้มากที่สุดเพื่อทำการเพาะปลูกนะครับ เราไม่ควรเน้นที่ความใหญ่หรือว่าเล็กของท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่าเมื่อท่อนพันธุ์ที่มีตามากหรือตาถี่นะครับ โอกาสของการออกยอดใหม่ ในแต่ละท่อนที่ปลูกก็มีสูงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ หากนำท่อนพันธุ์ที่มีตาห่างมาปลูกนะครับ ท่อนพันธุ์ที่มีตาห่างนั้น จะงอกใหม่ได้จำนวนยอดที่น้อยนะครับ และระยะเวลาการงอกก็ช้ากว่าท่อนพันธุ์ที่มีตาถี่นะครับ ซึ่งจะไปตรงกับบทความหนึ่งนะครับ ที่ตอง8ได้เข้าไปศึกษามานะครับ พบว่านะครับเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับว่า จากลำต้นของมันสำปะหลังท่อนหนึ่งนะครับ เราจะพบรอยหลุดร่วงของก้านใบ เรียกว่ารอยแผลใบ ซึ่งด้านบนเหนือรอยแผลใบจะมีตุ่มนะครับ ซึ่งเรียกว่าตา ซึ่งในตำแหน่งตานะครับ จะทำหน้าที่ของการเกิดใหม่ของลำต้นนะครับ หรือเรียกว่าการงอกของยอดใหม่นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับจากบทความนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้นะครับว่าหากท่อนพันธุ์ท่อนใดนะครับ มีอัตราของตาที่ถี่ก็ย่อมทำให้อัตราการเกิดใหม่ของยอดนั้น มีจำนวนมากขึ้นไปด้วยอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเห็นได้จากคลิปวิดีโอที่ตอง8ได้ถ่ายทำมาให้ชมนะครับ ครับทั้ง 3 ข้อนี้นะครับ ถึงแม้จะเป็นปัจจัยอันดับแรกที่เกษตรกรชาวไร่มันต้องนึกถึงในทุกๆ ครั้งที่ทำการเพาะปลูกนะครับ เพื่อที่จะทำให้มีอัตราการงอกที่ดีสม่ำเสมอในทุกๆ สายพันธุ์นะครับ แต่ผลผลิตนั้นนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย อย่างที่ตอง8ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ แต่หากว่าไม่คิดอะไรมากมายซับซ้อนนะครับ มันสำปะหลังของเรานะครับ หากว่ามันงอกได้ดีงอกได้สม่ำเสมอทุกต้น ในช่วงที่เราปลูกในช่วงระยะแรก ๆนะครับ ก็เท่ากับว่านะครับในระยะยาวนะครับ จนกว่าจะถึงอายุในการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็ย่อมคาดหวังกับผลผลิต หรือว่าผลตอบแทนนะครับ ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ